ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาลองแกะรอยสุดยอดเทคนิคสำหรับสมอง ที่เขาเรียกกันว่า วังความจำหรือ Memory Palace กันครับ เคยเป็นกันไหมครับ ความรู้สึกที่ว่าสมองเราเนี่ยเหมือนตะแกรงเลยจำอะไรไปแป๊บเดียวก็ไหลออกไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่ต้องเอาไปสอบคำศัพท์ภาษาใหม่ๆ หรือแม้แต่ลิสต์ของที่ต้องซื้อตอนไปซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่านะ ข่าวดีก็คือความจำเนี่ยมันไม่ใช่พรสวรรค์ที่แบบว่าต้องมีมาตั้งแต่เกิดนะคะ จริงๆ แล้วมันคือทักษะที่เราทุกคนสร้างขึ้นมาได้ ฝึกฝนให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้ครับ แล้วเทคนิคที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรากำลังจะมาปลดล็อกเทคนิคโบราณที่แบบโคตรจะทรงพลังเลย เพื่อเอามาใช้กับสมองยุคใหม่ของเรานี่แหละครับ เรื่องราวมันต้องย้อนกลับไปไกลเลยครับ ถึงโศกนาฏกรรมในยุคกรีกโบราณเลยนะ ซึ่งมันกลายเป็นจุดกำเนิดที่ไม่น่าเชื่อเลยของไอเดียที่ทรงพลังมากๆอันนี้ เชื่อไหมครับว่าเทคนิคนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพันห้าร้อย ปีเลยทีเดียว คือมันเริ่มมาจากกวีชาวกรีกชื่อซิโมเนดิส นู่นเลยครับ ปี สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล แล้วแนวคิดนี้ก็ถูกส่งต่อมาเรื่อยๆ จนถึงยุคของนักบุญออกัสติน แล้วก็ข้ามทวีปไปเลยครับ ตอนที่มิชชันนารีชาวอิตาลี มาเตโอริชี เอาไปเผยแพร่ที่จีน จนมาถึงทุกวันนี้เทคนิคนี้ก็ยังฮิตอยู่เลย ใช้กันแพร่หลายมากตั้งแต่เรียนภาษา ไปจนถึงการพูดในที่สาธารณะเลยครับ ก็เพราะว่าซิโมนิดีสเนี่ยเขารู้เคล็ดลับของการเชื่อมโยงภาพกับสถานที่เข้าด้วยกัน เขาก็เลยรู้เป๊ะๆเลยว่าใครนั่งอยู่ตรงไหนในตึกที่มันถล่มลงมา นี่แหละครับ คือหัวใจของมันเลย คือสมองของเราเนี่ยมันเก่งเรื่องการจำสถานที่แบบสุดๆไปเลย และนี่ก็คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะครับ ที่มันโชว์ให้เห็นว่าระบบความจำนี้ถูกส่งต่อข้ามวัฒนธรรมกันมาเป็นร้อยร้อยๆปี ซึ่งมันก็พิสูจน์ให้เห็นเลยว่า พลังของมันเนี่ยของจริง แล้วก็ปรับใช้ได้ตลอดไม่เคยล้าสมัยเลย ถ้าเรียกกันแบบเป็นทางการหน่อย เทคนิคนี้มีชื่อว่า Method of Loci ครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ วังความจำหรือ Memory Palace นั่นเอง พูดง่ายๆ มันก็คือกลยุทธ์การจำที่ใช้ภาพของสถานที่ที่เราคุ้นเคยมากๆเนี่ยแหละ มาช่วยให้เราดึงข้อมูลออกมาได้ง่ายขึ้น เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้แล้วเราจะสร้างวังของตัวเองได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันมีพิมพ์เขียวง่ายๆ แค่ สาม ขั้นตอนเองครับ อย่างแรกเลยนะ เลือกสถานที่ครับ ต้องเป็นที่ที่เราแบบรู้ทุกซอกทุกมุมเลย อย่างบ้านเราเองนี่แหละดีที่สุด ย้ำนะคะว่าต้องเป็นสถานที่จริงที่อยู่ในหัวเราอยู่แล้วเท่านั้น ต่อมาขั้นที่ สอง วางแผนเส้นทางครับ ให้เราลองเดินในใจไปตามทางที่ชัดเจน เป็นเส้นตรง อย่าเดินวกไปวนมา และสุดท้ายขั้นที่ สาม วางภาพที่มันเด่นๆลงไป คือการเอาข้อมูลที่เราจะจำเนี่ยไปผูกไว้กับจุดต่างๆ หรือสถานีตามเส้นทางของเรา โดยใช้ภาพที่มันแบบแปลกประหลาดน่าจดจำสุดๆ เรื่องการเลือกวังเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ ต้องเป็นสถานที่จริงเท่านั้นครับ ตัวเลือกดีๆ ก็คือบ้านตอนเด็กๆ ห้องพักปัจจุบัน หรือเส้นทางที่เราไปทำงานทุกวัน ส่วนที่ต้องเลี่ยงเลยนะ โดยเฉพาะมือใหม่ คือพวกปราสาทในจินตนาการ หรือด่านในเกม เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ย สมองเรามันจะเหนื่อยสองเท่าเลยครับ คือต้องจำทั้งวังที่เพิ่งสร้าง แล้วยังต้องจำข้อมูลอีก แล้วสูตรในการสร้างภาพให้มันจำง่ายๆล่ะ ก็คือต้องมี สาม อย่างนี้ครับ หนึ่ง. คือสถานที่ที่ชัดเจนในวังของเรา สอง. คือภาพในหัวที่มันต้องเว่อร์ๆไว้ก่อน สีสันจัดจ้านเกินจริงไปเลย และที่สำคัญสุดๆเลยนะ คือต้องมี action ครับทำให้ภาพนั้นมันเคลื่อนไหว มีปฏิสัมพันธ์อะไรบางอย่าง ยิ่งตลกโปกฮาหรือดูรุนแรงแบบในการ์ตูนมากเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งจำแม่นเลย โอเค เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะ เราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่า ลองเอาวังความจำเนี่ยมาใช้กับเรื่องวิทย์วิทย์อย่างส่วนประกอบของเซลล์พืชกันดูครับ ภารกิจของเราก็คือจำส่วนประกอบต่างๆ ของเซลล์พืชให้ได้ โดยที่วังของเราในครั้งนี้ก็คือห้องนอนของเราเองนี่แหละครับ เราจะทำแบบนี้ครับ ลองนึกภาพตามไปพร้อม ๆ กันนะ ผนังห้องนอนของเราเนี่ยมันไม่ใช่ปูนแล้ว แต่มันคือผนังเซลล์ที่เป็นไม้สีเขียวหนาปึกเลย ส่วนประตูห้องกลายเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ที่ทำตัวเป็นเหมือนการ์ดร่างใหญ่ คอยคุมคนเข้าออกห้อง โต๊ะทำงานของเราก็คือนิวเคลียสเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการของเซลล์เลย กองเต็มไปด้วยการบ้านที่ต้องตัดสินใจ แล้วตรงหน้าต่างล่ะ แสงที่ส่องเข้ามานั่นแหละ คือคลอโรพลาสต์ที่กำลังสังเคราะห์แสง สร้างอาหารจนตัวมันเรืองแสงสีเขียวออกมา สุดท้าย ขวดน้ำใบเบ้อเริ่มที่วางอยู่บนพื้น นั่นคือแวคิวโอที่เก็บน้ำไว้จนพองโต เป็นไงครับ พอมันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ มันจำง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะ โอเค ทีนี้เราลองข้ามเวลามาดูกันบ้างดีกว่า ว่าเทคนิคโบราณขนาดนี้ พอมาอยู่ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเขาเอาไปปรับใช้กันยังไง จากกรีกโบราณ สู่โลก วี อาร์ ครับ คือทุกวันนี้เนี่ยครับ นักวิจัยเขากำลังใช้เทคโนโลยีอย่าง วี อาร์ หรือโลกเสมือนจริง มาสร้างเป็นวังความจำแบบสำเร็จรูปเลย เพื่ออะไร ก็เพื่อช่วยลดอุปสรรคให้กับคนที่เพิ่งเริ่มไงครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งสร้างวังเองตั้งแต่ศูนย์ อย่างในภาพนี้ก็คือเกาะสมองหรือ Brain Island ครับ มันเป็นวังความจำที่สร้างขึ้นในโลก วี อาร์ เลยนะ ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อช่วยให้นักศึกษาแพทย์เนี่ย เรียนรู้เรื่องกายวิภาคสมองที่มันโคตรจะซับซ้อน ให้มันง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วทำไมต้องทำถึงขนาดนั้น ก็เพราะว่ามีงานวิจัยบอกไว้นะครับว่า แม้ว่าวังความจำจะพิสูจน์แล้วว่ามัน work มากๆ แต่นักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยยอมเสียเวลาสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง เทคโนโลยีก็เลยต้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้นี่แหละครับ เห็นไหมครับว่าวังความจำเนี่ยมันไม่ใช่แค่trick สนุกๆ หรือกลโกงอะไรนะครับ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆสำหรับการเรียนรู้แบบลงมือทำหรือที่เรียกว่า active learning อย่างแท้จริงเลย เอาละครับ สรุปประเด็นสำคัญที่น่าจะเก็บไปใช้จากการเจาะลึกครั้งนี้กันหน่อยนะ ข้อแรกเลย ความจำเป็นทักษะที่ฝึกได้ สอง. ต้องใช้สถานที่ที่เรารู้จักดีจริง ๆ เท่านั้น สาม. สร้างเส้นทางให้เป็นเส้นตรง มีสถานีแวะพักที่ชัดเจน สี่. เชื่อมข้อมูลด้วยภาพที่มันต้องแปลก ต้องเวอร์ แล้วต้องเคลื่อนไหว และข้อสุดท้ายที่ผมว่ามันเจ๋งที่สุดเลยนะ คือพอเราฝึกไปเรื่อยๆ จนโปรแล้วเนี่ย ไอ้ภาพกับวังพวกนี้มันจะค่อยๆ จางหายไปเอง เหลือไว้แต่ความรู้เน้นๆ ที่ฝังอยู่ในหัวเราไปเลยครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ ในเมื่อตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีเครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้อยู่ในมือ อะไรล่ะครับ คือสิ่งแรกที่เราอยากจะใช้มันเพื่อจดจำไปตลอดกาล